สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ go around dot com วันนี้ศุกร์ ยี่สิบเก้า มีนาคม ราคาทองคำในช่วงไตรมาสแรกถือว่าปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ ทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot โดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ต่อเนื่องถึงเดือนมีนาคมตลอดทั้งเดือนราคาได้มีการทำสถิติสูงสุดใหม่หรือ all time high อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot จนเมื่อคืนนี้ราคา gold spot ก็มาแตะแถว สองพันสองร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ทองไทยเช้านี้แตะ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ มาดูมุมมองของทางคุณวรุตกันว่าทองคำที่ขึ้นมาขณะนี้แนวโน้มจะไปต่อได้ไกลขนาดไหน หรือว่าหลังจากนี้เราต้องระมัดระวังอะไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
ทองคำร้อนแรงมากเลยนะครับ ผมไปดูตัวเลขไตรมาสแรกนะคุณวรุตเอ่อ gold spot ปรับขึ้นมาประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ทองไทย สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นตลาดนี้ครับ
อ่า ครับ
วาย แอล จี มองยังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่าภาพทองคำเนี่ยใน quarter หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสี่ สดใสทีเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็ ถ้าเราดูจริงๆทองไทยที่บวกได้ประมาณ สิบสี่จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าซื้อจากต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ
อืม
สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ
โอ้โฮ
ก็
ครับ
ส่วนหนึ่งได้อานิสงส์จากค่าเงินบาทครับ
อืม
เอ่อบาทเนี่ยมีการบวกขึ้นมาหรือขยับขึ้นจากต้นปีเนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับ
โอ้โฮ สูงมากเลยนะครับ
อ่าใช่สูงมากครับถ้า ดูกันจริงๆเนี่ยจากต้นปีจนถึงณปัจจุบันบาทบวกขึ้นมาแล้วสองบาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับ
อืมครับ
อ่า ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้เอ่อทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆในขณะที่ทองคำตลาดโลกเนี่ยบวกได้ประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอ่อ
อืม
แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับเท่านั้นนะครับก็
ครับ อือฮึ
เอ่อค่อนข้างถือว่าปีนี้ค่อนข้างแปลกครับที่ gold spot ขึ้นด้วยบาทอ่อนด้วยทองในประเทศเนี่ยก็เลยปรับตัวได้ได้ร้อนแรงหรือว่าได้ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากครับ
อืม เราไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ ทองคำไทยบวกวันละ เจ็ดร้อย บาท เปิดตลาดบวก เจ็ดร้อย เปิดตลาดบวก ห้าร้อยห้าสิบ บาท
อา
สูงมาก ๆเลยนะครับ
ครับ ใช่สูงมากๆเลยครับตรงนี้ต้องบอกว่าภาพของเงินบาทเนี่ยที่มีการอ่อนค่าขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยภายในประเทศเป็นหลักครับ
อืม
ปกติแล้วบาทก็จะมีความเอ่อผันผวนหรือผกผันกับดอลลาร์นะครับ
อืม
เอ่อเสียเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าพอมาปีนี้เนี่ยเนื่องจากบาทเอง เอ่อมี การได้รับผลกระทบจากหลายๆปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัยภายในประเทศนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของทิศทางตลาดหุ้น
ครับ
เอ่อนักลงทุนต่างชาติยังขายสุทธิในตลาดหุ้นนะครับ ฟันโฟยังคงมีภาพของการไหลออก
อืม
เอ่อประกอบกับการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.แห่งแห่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็
อืม
อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นในการประชุมวันที่ สิบ เมษายนนะครับ
อืม
ก็เป็นภาพตัวหนึ่งที่ทำให้บาทยังถูกประเมินว่ายังมีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อรวมทั้งนะครับนักลงทุนมองครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นของไทยเองประกาศขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับก็คือการประกาศจ่ายปันผลดังนั้นเนี่ยหลังจากการประกาศ
อืม
เอ็กซ์ ดี ไปแล้วก็จะเกิดภาวะการขายทำกำไรในตลาดหุ้นไทยนะครับรวมทั้งในส่วนของช่วงการจ่ายปันผลเนี่ยก็จะมีนักลงทุนต่างชาติที่เขาถือหุ้นไทยอยู่
อืม ครับ
พอได้รับเงินปันผลไปเขาก็โอนเงินออกนอกประเทศก็เลยทำให้มีการประเมินครับว่าช่วงเมษาและพฤษภาที่มีการประกาศ
อืม
เอ็กซ์ ดี แล้วก็การประกาศจ่ายปันผลของตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะมีภาพของเงินบาทที่มีโอกาสเอ่ออ่อนค่าได้มากกว่าณปัจจุบันก็ทำให้นักลงทุนคนไทยเอ่อยังคงลุ้นการถือครองทองคำต่อนะครับเพราะว่าแม้ว่าเอ่อ
โอ้ อืม
Gold Spot หรือทองต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นการพักฐานเป็นช่วงๆแต่ต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยร้อนแรงมากไม่พักเลยครับขึ้นขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นได้ค่อนข้างแข็งแกร่งและขึ้นได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ
ครับ ให้กรอบเงินบาทเท่าไรอะครับ
ครับ
กรอบเงินบาทให้เท่าไรครับ
สำหรับ อ่าครับสำหรับภาพบาทต่อดอลลาร์นะครับตอนนี้เนี่ยเราอยากจะให้ดูค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบหกบาทหกสิบสอง สตางค์ซึ่ง
อืม
เป็นไฮหรือเป็นระดับสูงสุดในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าบาทต่อดอลลาร์สัปดาห์นี้เนี่ยเพิ่งมีการทำไฮหรือทำระดับสูงสุดใหม่ในรอบปีขึ้นมาที่ระดับ สามสิบหกบาทห้าสิบสาม สตางค์นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าไปต่อไปที่ระดับ สามสิบหก บาทจาก ห้าสิบสาม ไป หกสิบสอง เนี่ยซึ่งเป็นไฮตั้งแต่เดือนตุลาเลยนะครับก็น่าจะไฮในรอบเอ่อประมาณ
อืม
ห้า เดือนได้ก็เอ่อจะเห็นเอ่อมีโอกาสถ้าผ่าน สามสิบหกจุดหกสอง นะครับ
อืม
ก็จะขึ้นไปไฮในส่วนของเดือนกันยายนนะครับที่ระดับ สามสิบเจ็ด บาทเอ่อยี่สิบ สตางค์ครับ
โอ้โฮ
ก็ถือว่าเป็นไฮหรือเป็นระดับสูงสุดของตัว
อืม
เอ่อค่าเงินบาทน่าน่าจะประมาณปีที่แล้วเลยครับ
แล้วทำให้ทองไทยอย่างงี้
อ๋อ
เราจะขยับกรอบเป็นยังไงครับ
ครับก็สำหรับตัวทองคำไทยนะครับต้องบอกว่า หลายคนประเมินหรือคุยกันหนาหูมากเลย
อืม
ว่าจะเห็นทองไทยเนี่ย สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำนะครับ
ใช่ครับ
เราก็เลยคำนวณเล่นๆว่าขอให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนขึ้นไปที่ระดับ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้ว Gold Spot เนี่ยก็ไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นไปที่ระดับ สองพัน กับ สามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม อือฮึ
ถ้าบาทที่บาทที่อยู่ระดับนี้แล้ว Gold Spot อยู่ที่ระดับ สองพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย
ครับ
ทองไทยก็น่าจะได้เห็น สี่หมื่น บาทต่อบาททองคำได้ไม่ยากครับ
อืม ตอนแรกเรามองกัน สามหมื่นแปดพัน น่าจะมาช่วง เอ่อ เฟดลดดอกเบี้ยเนาะ ประมาณกลางปี แต่ แต่วันนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว สี่หมื่น
ครับ
บาท อาจจะมาช่วงนั้นเปล่าครับ ช่วงเฟดลดดอกเบี้ยเปล่าครับ
<chuckles> ก็ เอ่อ มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยอย่า อย่าเพิ่งไว้วางใจมากนัก
ครับ ๆ
เพราะว่าราคาทองคำที่มีการปรับตัวขึ้นมาในภาวะปริมาณการซื้อขายเบาบาง แล้วก็เป็นการถูกดันขึ้นมาเมื่อวานเนี่ยประมาณ สี่สิบ เหรียญนะครับ
อืม ๆ
เอ่อ โดยที่ไม่มีข่าวหรือมีปัจจัยบวกอะไร support หรือหรือทำให้โมเมนตัมพื้นฐานของทองคำเปลี่ยนเนี่ย
ใช่ครับ
เรามองว่าการที่ทองคำถูกดันขึ้นมาก่อนที่ตลาดต่างประเทศจะปิดในวัน Good Friday ก็คือวันศุกร์นี้นะครับ
อื ม อือ ๆ ๆ
เป็นการทำราคาหรือเป็นการดันราคาขึ้นมาในลักษณะของอยากจะให้ราคาเนี่ยปิดสวยๆ
อ๋อ ปิดไตรมาสใช่ไหมครับ?
ในปิด อ่า ใช่ครับ ปิดรายสัปดาห์ ปิดรายเดือน
อืม
แล้วก็ปิดไตรมาส ดังนั้นน่ะ
อืม
ทองคำ quarter หนึ่งอะครับ ที่มาปิดที่ระดับ สองพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คือปิดใกล้กับระดับสูงสุดในประวัติการณ์หรือ
อืม
all time high ที่ระดับ สองพันสองร้อยสามสิบสี่ เนี่ย เอ่อ ในช่วงของการปิด quarter หรือปิดไตรมาสเนี่ย พอตลาดในสัปดาห์หน้ากลับมาเปิดทำการ
อืม
ก็อาจจะเห็นแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาก็ได้
อืม
ถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกอะไรสนับสนุนนะครับ
อืม
ประกอบกับคืนวันศุกร์นี้ยังมีตัวเลข พี ซี อี ด้วยนะครับ มีแถลงการณ์ของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลด้วย
อืม อ้าว อือฮึ
ครับ ดังนั้นถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นจาก Core พี ซี อี ที่ปรับตัวเร่งขึ้น แล้วประธานเฟดเกิดแสดงท่าทีลังเลไม่ลดดอกเบี้ย สาม ครั้ง เหมือนกับที่ประชุมเฟดในสัปดาห์ที่ผ่านมากล่าวไว้นะครับ
ครับ
ทองคำก็อาจจะมีความผันผวน หรืออาจจะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ ก็อาจจะต้องดูเอฟเฟกต์ของ ของตลาดเหมือนกับหลายๆครั้งเลยครับที่เราคุยกันว่า โอเค ถ้าแรงขายในตลาดไม่ได้เยอะ เป็นแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้นหรือเล่นรอบเหมือนกับ
อืม
เหมือนกับรอบที่ผ่านมานะครับ
อืม
แรงขายเนี่ยอยู่ในระดับ สามสิบ เอ่อ สามสิบ เหรียญ หกสิบ
อืม
เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญ แถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่น่ากลัว เพราะว่าเป็นการพักฐานตามปกติ
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย ถ้าเอ่อเกิดการอ่อนตัวหรือการพักฐานลงมาแรงๆจนทำให้ภาพหรือโมเมนตัมของราคาทองคำเนี่ยเกิดเสียไปอะนะครับ
อืม
ก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนเทรนด์หรือเปลี่ยนทิศของราคาทองคำได้เหมือนกันเอ่อดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะราคาใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับเรายังมองว่าซื้อเล่นสั้นยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องจับตาปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยทางด้านเทคนิครวมทั้งแรงซื้อแรงขายในตลาดทองคำอย่างใกล้ชิดให้แนวรับนะครับ
อืม อืมอืม อืม
สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็น high ของสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เคยเป็น
ครับ
all time high
อืม
หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เดิมนะครับ
อืม
ราคาผ่านขึ้นมาได้การวนกลับลงมาเนี่ยถ้าไม่หลุด สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เราเรียกจังหวะซื้อดังกล่าวเรียกว่า two back ในในทางเทคนิคนะครับให้
อืมอืม
stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด สองพันสองร้อยสอง เหรียญ สองพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
เป็นกรอบของ Channel ทิศทาง Sideway Up ในช่วงสั้นครับ
อือฮึ
ก็หลุดระดับดังกล่าวลงมาตัดขาดทุนก่อนหรือว่าเป็นการหาจังหวะเข้าซื้อใหม่เอ่อถ้าราคาขยับและปรับตัวขึ้นนะครับให้ดูว่าเขาจะมี
อืม
all time high หรือระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ไหมแนวต้านเนี่ยจะอยู่
อืม
สองพันสองร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึงระดับ สองพันสองร้อยสี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
ถ้าไม่ผ่านก็แบ่งขายทำกำไรบางส่วนแต่ถ้าผ่านได้มองทองจะขึ้นต่อที่ระดับ สองพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
เมื่อคืนนี้มันขึ้นมานี่มันเป็น ก็ไม่น่าใช่ Panic Buy ถูกไหมคุณวรุตเมื่อคืน
ก็อาจจะเป็นการซื้อดันการการปิดตลาดในในในรายไตรมาสนะครับเพราะเพราะว่าในในการซื้อขายในฝั่งทองคำเนี่ยนอกจาก
ไตรมาสอืม อืมอืม
Gold Spot แล้วนะครับยังมีออปชันในตัวทองคำ
อ๋อ
ยังมีสัญญา อนุพันธ์หรือ Derivative ในฝั่งทองคำด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยกองทุนขนาดใหญ่เอ่อหรือ อี ที เอฟ ทองคำนะครับ
อืม
ที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นผู้ขายสุทธิอย่างต่อเนื่องพอเขาจะเอ่อปิดไตรมาสเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าเป็นการ
อืม
roll over series
ครับครับ
ในตลาดอนุพันธ์ที่จะหมดอายุอะครับ
อืมอืม
ก็อาจจะปิดซีรีส์ดังกล่าวแล้วก็ roll over ไปยังซีรีส์ใหม่ก็เลยทำให้มีรูปแบบของการซื้อขายหรือการปรับเปลี่ยน
อืม
position ในช่วงไตรมาสเนี่ยที่ที่ทำให้ราคามีความผันผวนมากขึ้นครับหรือว่าโดยรวมแล้วเขาอาจจะมองว่าทองอาจจะขึ้นต่อก็เลยมีลักษณะของการขายเอาไว้ก็ต้องกลับเข้ามาซื้อคืนเพื่อเป็นลักษณะของการเอ่อลดความเสี่ยงหรือลด
อืม อือฮึ อืม ครับครับ อืม
position ในฝั่งขายลงครับก็เลยทำให้เกิดการซื้อดันราคาปรับตัวขึ้นมาในช่วงดังกล่าวอะครับ
อืม แต่ แต่ แต่น่าสังเกตนะครับ เมื่อคืนพอมันขึ้นไป all time high แล้วมันย่อไม่ลึกมาก เพราะตอน ตอนแรกผมก็ยังคิดว่า เออ ถ้าเกิดมันจะทำ all time high มันก็น่าจะไปตรงแนวต้านที่ทุกคนมองกันนะ คือประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ย่อกลับลงมาแถว สองพันสองร้ร้อยยี่สิบสาม
ครับ
ก็เป็นแนวแนวแนว high ก่อนหน้าอะไรเงี้ย
อา
แต่มันไปนิดเดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็ย่อลงมาผมว่าแบบตัวนี้น่าน่าสนใจทีเดียวว่าเออจะเป็นการย่อเพื่อปิดเพื่อจะไปต่อหรือเปล่าคุณรู้มองไงบ้างครับประเด็นนี้
ก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้านักลงทุนเนี่ยเอ่อทุกคนมุ่งเป้าว่าอยากจะให้ราคา quarter หนึ่งเนี่ยเขาปิดสวยๆนะครับ
อืม
ปิดใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วทุกคนก็รู้แล้วว่าแรงซื้อเนี่ยมาจากเจ้าใหญ่มาจากกองทุนไม่ใช่ไม่ใช่แรงซื้อที่มาจากนักลงทุนรายย่อยนะครับ
อืมอืมอืม
ก็อาจจะทำให้เอ่อหลายคนเนี่ยไม่กล้าเอ่อน้ำเชี่ยวไม่กล้าเอาเรือไปขวาง
<chuckles> ครับ
ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยสามารถปิดตลาดได้ได้ในระดับที่ค่อนข้างสูงเหมือนกับที่ที่ทุกคนตั้งเป้าเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตพฤติกรรมของราคาทองคำจริงๆเนี่ยเอ่อเราจะเห็นเลยว่าราคาพฤติกรรมของราคาเนี่ยค่อนข้างแปลกในช่วงสามวันทำการที่ผ่านมาเพราะจังหวะที่ราคาเด้งขึ้นหรือดีดตัวขึ้น
อืม อืมอืม อืม
เป็นช่วง <coughs> เวลาประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ครับครับ อืมอืม
ก็จะเห็นเลยว่าพุธพฤหัสอ่าโทษครับอังคารพุธพฤหัส
ครับ ครับ
สามวันทำการที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงข่าวที่มีเรือ
อืม อืม
ขนส่งสินค้าชนสะพานในฝั่งสหรัฐเอ่อแล้วเกิด
ครับ สะพานล่ม
จังหวะอ่าสะพานถล่มลงมาครับ
อืมอืม
ก็เกิดจังหวะของการเด้งหรือการดีดตัวกลับ เอ่อเป็นแรงซื้อของตัวราคาทองคำในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลกอย่างอย่างวันอังคารเนี่ยไม่แปลกเพราะว่ามีข่าวนะครับแต่ว่าวันพุธกับวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างแปลกก็คือไม่ได้มีข่าวอะไรแต่
อืม อืม ครับ
ราคาเนี่ยมีลักษณะของการพุ่งทะยานแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวค่อนข้างมาก
อืม
ซึ่งตลาดสหรัฐก็ยังไม่เปิดด้วยนะครับตลาดจีนก็ปิดไปแล้วด้วย
ครับ อืม
เราก็เลยมองว่าเป็นพฤติกรรมเนี่ยเอ่อของการเก็งกำไรหรือเป็นลักษณะของกองทุนเนี่ยที่เริ่มเข้ามา action หรือเข้ามาเข้ามามีพฤติกรรมในส่วนของการทำราคาในในช่วงระยะเวลาดังกล่าวครับ
แล้วมันพยายามขึ้นมาทดสอบ สองพันสองร้อย ดอลลาร์ สามสี่ วันแล้วนะคุณวุฒิเนาะแล้วก็ไม่ผ่าน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ผ่านไม่ผ่านพอมาเมื่อวานเนี่ยทะลุทีเดียวก็พรวดขึ้นมาเลย เออมันก็มีนัยยะมันมีนัยยะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
อาใช่ครับ
การเคลื่อนไหวของราคาช่วงนี้
ใช่ ครับ
คุณวรุตผมผมถามจริงอ่ะในช่วงไตรมาสแรกเองนอกจากประเด็นเรื่องของเฟดจะลดดอกเบี้ยเรื่องของความไม่สงบ อะไรต่างๆนานาหรือรวมถึงการถือครองทองคำเอ๊ะมียังมีปัจจัยอื่นไหมครับที่จะหนุนที่ทำให้ราคาทองคำมันขึ้นมามากขนาดนี้
อา
ในมุมมองส่วนตัวเลยนะครับ
ครับ อ่าอ่าครับอย่างแรกเลยนะครับผมมองว่าพฤติกรรมของทองคำเนี่ยขึ้นแรงในเดือนในเดือน ในเดือนมีนาคมนะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าทองคำเดือนมีนาคมเนี่ยถ้าเทียบเป็นรายเดือนจริงๆปรับตัวขึ้นได้ได้อย่างร้อนแรงทีเดียวนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย จากต้นเดือนมีนาจนจากจากปิดของราคาที่ผ่านมาจนถึงจนถึงราคาปิดของเดือนมีนาคมเนี่ยขึ้นมาประมาณ
อืมๆ อืมๆ
เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเดือนมีนาคมเนี่ยมีมีข่าวอะไรก็มีข่าวหลักๆก็คือเฟดเนี่ยแหละส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม อืม
ราคาเนี่ยขึ้นก่อนที่จะมีข่าวเฟดออกมาด้วย
ครับใช่ๆ
ก็คือสถานการณ์การเลือกตั้งประธานาธิบดีในฝั่งสหรัฐครับ
อืม
เอ่อช่วงต้นเดือนเนี่ยหลายคนไม่ได้พูดถึงศึกการเลือกตั้งย่อยที่เราเรียกกันว่า Super Tuesday นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นการเลือกตั้งของพรรคว่าพรรคเดโมแครตและก็ริพับลิกันเนี่ยจะส่งใครเป็นผู้ชิงตำแหน่งตัวประธานาธิบดีนะครับ
ครับ
เราจะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่าทองคำเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นอย่างร้อนแรงเลยหลังจากทราบว่าคุณไบเดนแล้วก็คุณทรัมป์เนี่ยเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
อืม อืม
เอ่ออีกสมัยแล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยก็เป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐเข้ามาชิงตำแหน่งเอ่อกันนะครับดังนั้นเนี่ยพอตลาดรู้แล้วว่าทั้งคุณทรัมป์แล้วก็คุณไบเดนเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ
อืม ครับ
เลยทำให้ทุกคนเอามือก่ายหน้าผากครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณทรัมป์หรือคุณไบเดนเนี่ย
<chuckles> ครับ ครับ
คนก็มองว่าสหรัฐก็จะแย่อยู่ดีเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีมากนักนะครับ
อืม อือ
เอ่อนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผลโพลแล้วก็บริษัทพนันต่างๆเนี่ย
ฮึ ๆ
เขาก็ยังบอก มองไปนะครับว่าสถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ยรอบนี้เนี่ยคุณไบเดนเนี่ยอาจจะแพ้หรืออาจจะไม่รอด
ครับ อืม
คุณทรัมป์เนี่ยน่าจะมาตลาดทองคำก็มองต่อไปครับว่าอ้าวถ้ากระแสคุณทรัมป์มาเนี่ย ทองน่าจะขึ้นได้ดีกว่า คุณไบเดนมานะเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเมือง
อืม อืม ครับ
ถ้าไหนๆจะแย่แล้วแต่ว่าถ้าไบเดนยังอยู่นะครับหรือคุณไบเดนยังมาอีกสมัยนึงเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดการผันผวนหรือการพลิกผันต่อสถานการณ์อะไรมากนะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการคลังนโยบายต่างประเทศในการทำสงครามนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเปลี่ยนขั้วทางการเมืองเนี่ยจากคุณไบเดนพลิกมาเป็นคุณทรัมป์เลยก็อาจจะเกิดความผันผวนวุ่นวายในทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองมากพอกระแสดังกล่าวมาจริงๆเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดมองว่าโอ้อย่างนั้น
อืม อืม อืม
สินทรัพย์เสี่ยงก็เริ่มมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น
อืม
เอ่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็เลยมีภาพหรือมีโมเมนตัมของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีในกรณีที่คุณทรัมป์เองเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ
อืมๆ ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนก็เลยมองว่า ภาพของทองคำเนี่ยก็น่าจะได้เห็น สองพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แม้ว่าทองจะขึ้นมา
อืม
สองพัน สองร้อยสามสิบ
ครับ ครับ
เขาก็ยังมองว่ายังมี gap ที่จะขึ้นต่อ หรือยังมีช่วงที่ทองจะปรับตัวขึ้นต่อได้อีกประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ ก็เลยถือว่าระดับดังกล่าวเนี่ยยังยังมีแรงซื้อ
อืม
แล้วก็ยังมีความหวังว่าจะเห็นทองขยับหรือปรับตัวขึ้นไปได้ต่อครับ
อืม แสดงว่าในช่วงปลายปีเอง สองสำคัญใหญ่ๆก็คือ เฟด ประชุมเฟดในเดือนมิถุนายนต้องคอยดูว่าเฟดจะลดจริงหรือเปล่า กับสองก็คือผลการเลือกตั้งอเมริกาก็อาจจะ
อ่าครับ
<coughs> อาจจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสจะไปต่อหรือย่อแรงๆก็ได้อย่างนี้เลยถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับ ก็อาจจะต้องดูปัจจัยทั้งนโยบายการเงิน แล้วก็ในส่วนของสถานการณ์การเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐเพื่อเป็นเป็นปัจจัยชี้นำ
ครับ อืม ครับ
ภาพโดยรวมของราคาเพิ่มเติมครับ
โอเค ได้ครับ ขอบพระคุณมากคุณวรุตครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกับ Go Around ในวันนี้ อย่างที่คุณวรุตบอกแล้วครับ ทองไทยยังคงได้แรงหนุนจากเงินบาทที่ยังคงอ่อนค่านะครับ แล้วก็แนวโน้มยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าไปแตะ สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ราคาทองคำไทยไปถึงเป้าหมายที่ สี่หมื่น บาทได้ไม่ยากนะครับ หากราคา gold spot มีการขยับขึ้นไปแตะถึงระดับ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าในช่วงที่ผ่านมามีปัจจัยหนุนที่ดีพอหรือเปล่าที่ทำให้ราคาปรับขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับ หรือว่าเป็นการดันราคาขึ้นมา เพราะว่าถ้าเป็นการดันราคาขึ้นมาก็อาจจะมีการดันราคากลับลงมาได้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะราคาขึ้นมามากแล้ว และนี่ก็คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ